อ่านออกเสียงพยัญชนะไทยกับคุณครูระวีวรรณ บัวพันธ์ ชั้น ป.1 นะคะ อ้าวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปทบทวนการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยกันเลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ ฆอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเฌอ อ่านว่าชอ ยอผู้หญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอประตัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่าทอ ฒอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ ณอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ธอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าฝอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ ภอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ ษอฤๅษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ นะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ การฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้องนะคะ จะเป็นพื้นฐานในการสะกดคำนะคะ นักเรียนที่ออกเสียงถูกนะคะ จะอ่านเก่งแล้วก็อ่านได้ง่ายนิดเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ